สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Pinztv นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการลบนะฮะ การลบบัญชี Facebook นะครับ Facebook อันไหนที่เราไม่ใช้นะฮะ หรือว่าเราต้องการที่จะลบนะครับ โอเคเรามีวิธีการลบง่ายๆนะฮะลบถาวรนะครับ ก่อนอื่นเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ใต้ YouTube นะครับ ใช้ลิงก์นี้นะครับ facebook dot com delete account นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ กดปุ๊บ มามันจะเด้งเข้าสู่หน้าเข้า Facebook นะฮะ Facebook ที่เราอยากจะลบนะครับโอเคผม โอเคผมจะลองเข้านะฮะ เข้าปุ๊บเลยนะครับ เข้าปุ๊บจะเด้งหน้านี้นะฮะลบบัญชีผู้ใช้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกที่ลบนะครับ ปึ๊บเลยนะครับ ตรงนี้เรากรอก รหัสผ่านนะฮะรหัสผ่านเฟซนะครับ โอเคหลังจากกรอกเสร็จนะครับตรงนี้กรอก ตัวตัวนี้นะครับ โอเคเราก็กรอกไป ห้า ดี เจ โอเคนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ ปึ๊บ โอเคนะ หลังจากนั้นจะเด้งขึ้นว่าภายในสิบสี่วันจะอาจะทำการลบถาวรนะครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใจนะฮะเปลี่ยนใจไม่อยากจะลบก็เราก็ต้องพยายามเข้า เข้าบัญชี Facebook นี้ก่อนสิบสี่วันนะครับโอเคสมมติอันนี้ผมอยากจะลบนะฮะ ผมก็กดตกลงนะครับปุ๊บ โอเคนะครับนี่ก็คือ อ่าหลังจากนี้ภายในสิบสี่วัน Facebook อันนี้ก็จะถูกลบถาวรนะครับ อ่าสมมติอ่าผ่านไป สองสาม วันอ่าเราเปลี่ยนใจนะฮะเอาไม่ลบดีกว่านะครับ อ่าเราก็มาเข้าใหม่นะฮะเข้าใหม่นะครับ โอเคเข้าปุ๊บ เข้าปุ๊บมันจะเด้งหน้านี้นะครับ บัญชีผู้ใช้จะถูกลบในวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะ ถ้าเรายืนยันที่อยากจะลบก็กดยืนยันลบ ถ้าเราจะยกเลิกในการลบก็คือกดยกเลิกนะครับนี่ก็คือวิธีการง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมอันนี้ผมยกเลิกก่อนนะครับ โอเคถ้าใครอยากจะลบก็กดยืนยันเลยนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการลบง่ายๆนะฮะ อันนี้เป็น Facebook ไอ ดี ไก่นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการลบง่ายๆบัญชี Facebook ลบถาวรในบัญชีที่เราไม่อยากใช้นะฮะ ไม่ใช้งานบัญชีบางคนอ่ะ คนหนึ่งเนี่ยมีโอ้โหสี่ห้าบัญชีนะครับ เยอะเกินนะฮะ อยากจะลบก็ลบวิธีนี้นะฮะ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใครถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งใต้ YouTube ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆ เขาจะ ทำจะทำการแจ้งเตือนนะฮะ เราสามารถดูวิดีโออัปเดตใหม่ๆได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย